สวัสดีนะคะทุกคน ต้นหอมที่เราปลูกเองนะคะกำลังสวยเลย เวลาไปซื้อต้นหอมแล้วทีนี้ เราไม่ทันกินอ่ะ มันก็จะเหี่ยวก็เลยปลูกเองเลยนะคะ เวลาที่เราจะทำกับข้าวก็มาเด็ดเอา นี่ไงรอยเด็ด เด็ดเอาเลยค่ะ จากต้นสดๆ เห็นไหมไม่เหี่ยวเลยเนาะ ต้นตรงกลางนี่ไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่า หนูมาแทะ นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีรากไหม เหมือนจะมีราก เพราะเรางัดไม่ขึ้น แต่ว่าทำไมไม่งอกเนาะ งงเหมือนกัน มีรากนะคะทุกคนมีรากยังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ นี้เราจะมาปลูกเพิ่มค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่เต็มตะกร้าค่ะ ก็เลย เอามาปลูกเพิ่มสักหน่อย อยากให้มันดูดีดูเขียวขจีอะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ฝนตกรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พอดีก็ รู้สึกว่าเสียงก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ คอเจ็บๆด้วยนะคะ ปลูกทานเองเลยนะคะทุกคนค่ะ ผักสวนครัวนะคะ ประหยัดเงินค่ะ ช่วงนี้ก็ข้าวของก็แพงเนาะ ปลูกได้ก็ปลูกนะคะ อะไรที่ปลูกได้ประหยัดเงินนะคะ เนี่ยค่ะสวยงาม ภาชนะของเราก็เป็นตะกร้าที่แบบ ตะกร้าสานที่ไม่ใช้งานเนาะ พอดีไปเจอ แล้วก็เอามาใส่ เนี่ยค่ะ ดินปลูกต้นไม้ไปเลย มีต้นหญ้าด้วยนะ มันดูเขียวๆสวยดีอะค่ะ คนชอบปลูกต้นไม้นะคะ ต้นอะไรก็ปลูก <laughs> ปลูกไปเถอะค่ะ ช่วยฟอกอากาศนะคะทุกคน ช่วยฟอกอากาศ แล้วก็ทำให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ ล้างมือในนี้ได้ <laughs> ต้นนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะดูสิทุกคน ออกมาแบบสวยงามอะ แตกกอมาจากกระถางอื่นเนาะ ไม่มีอะไรใส่ก็ใส่ในคู่ถังเลยนะคะ จริงๆก็ว่าจะปลูกต้นไม้นะคะ ก็ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ปลูก คือมันตกทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง ปลูกต้นไม้ในกลางแจ้งเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร มาทักทายเท่านี้นะคะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ